ผมพามาชมที่ดินในตำบลเขาขลุงอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับแปลงนี้อยู่ติดกับถนนทางหลวงแบบนี้เลยแล้วก็มีรถผ่านแบบนี้ด้วยครับ แปลงนี้อยู่ใกล้กับสี่แยกไฟแดงด้วยนะแล้วก็ติดกับถนนเนี่ยถึงหนึ่งร้อยห้าเมตรกันเลยครับ ด้านหน้าของแปลงเรานะครับติดกับถนนแบบนี้เลยแล้วก็นี่เลยครับเห็นไหมมีไฟฟ้าไฟสามเฟสมีไฟสว่างสองทางนะครับ ประปาก็ผ่านหน้าแปลงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เรานะครับจะไป จากตรงสี่แยกไฟแดงเนี่ยอีกแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นครับตรงนั้นก็จะมีทั้งวัดทั้งโรงเรียนนะครับแล้วก็มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลด้วย ใครที่อยากได้แปลงติดถนนแล้วก็ทำธุรกิจค้าขายได้หรือเป็นบ้านพักหรือทำบ้านสวนครับแปลงนี้ราคาเพียงแค่ ไร่ละ สี่แสนสามหมื่น บาทเท่านั้นราคาถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแปลงนี้อย่างละเอียดกันครับเรามาดูที่หน้าแปลงกันก่อนเลยหน้าแปลงของเรานะครับก็คือประมาณนี้อาจจะมีหลักอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คือจุดเริ่มต้นทางซ้ายมือของแปลงนะครับของเราเนี่ยจะติดกับเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็ตรงนั้นเขาจะมีเลี้ยงวัวนะครับแต่ว่าเลี้ยงแบบชาวบ้านนะประมาณสัก สิบ สิบห้าตัวอะไรประมาณนี้นะครับเป็นแบบชาวบ้านชาวบ้านเลี้ยงนะครับ อันนี้คือจุด อ่าตรงซ้ายมือของเรานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เราจะเดินไปทั้งหมดเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าครับ อันนี้คร่าวๆนะครับก็จะถึงกับอีกหมุดหนึ่งนะครับอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ของแปลงนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะขอเร่งความเร็วหน่อยนะครับเพื่อจะได้ คลิปไม่นานเกินไป
เนี่ยครับด้านหน้าเราก็จะมีแบบเพื่อนบ้านเห็นไหมโหหลายหลังเลยครับเนี้ยเป็นหมู่บ้านเป็นแล้วก็ตรงเข้าไปนี่ก็อีกหลายหลังนะครับตรงเข้าไปก็จะมีชุมชนมีบ้านเรือนอีกหลายหลังมากๆเลยครับ ไฟฟ้าเรามีแล้วอย่างที่บอกไปไฟสามเฟสก็ผ่านแล้วใครจะทำกิจการนะผมมองว่าในเนี้ยผมเหมาะมากครับ นี่ครับนี่ครับอ่าพามาดูฮะ ถนนเส้นนี้รถผ่านไปผ่านมาตลอดเลยครับ เห็นไหมครับมีรถผ่านตลอดเลยนะครับ ไม่เงียบเหงาแน่นอนอ่าไม่เปลี่ยวแล้วก็อยู่ใกล้ถนนแบบนี้เลยนะครับ
นี่เลยนะครับอันนี้หมุดตัวนี้นะครับ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยเดินไกลเหมือนกันนะครับหน้าแปลงเรากว้างถึงร้อยกว่าเมตรอ่ะอันนี้คือหมุดตัวที่สองนะครับคือมุมนี้เลยนะครับของแปลงเรา แปลงเรานะครับอ่ามันจะต่ำกว่าถนนเนี่ยประมาณสักอ่ะหนึ่งเมตรเนาะ ประมาณหนึ่งเมตรนะครับมาปรับถมนิดนึงนะครับถมแบบ slope ก็ได้แต่ด้านหลังก็ถือว่าจะสูงอยู่นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ผมเดินไปเห็นไหมตั้งแต่เดินมาเนี่ยรถไม่ขาดสายเลยครับมีรถตลอดเลย ใครจะทำกิจการร้านค้านะหรือว่าซื้อเก็บซื้อเก็งกำไรหรือว่าซื้อแบบไปทำแบ่งขายเงี้ยโอ้ผมมองว่าแปลงเนี้ย ดูดีมีอนาคตแน่นอนครับ เดี๋ยวผมพาเดินประมาณช่วง กลางแปลงนะครับ ของเราเนี่ยทั้งสองฝั่งอ่ะผมขอแบ่งเป็นสองฝั่งแล้วกัน ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ฝั่งขวาอันนี้ปลูก ไร่อ้อยอยู่นะครับ ปลูกอ้อยอยู่ผมพาเดินนะครับ เราเดินไปโดนด้านหลังกันครับ นี่ครับเดินมา เห็นไหมครับ ของเราก็เป็นดินดินของที่นี่นะครับ ก็จะเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ แบบนี้เป็นดินดำดีแบบนี้เลยนะครับทำการเกษตรได้นะครับ ปลูกต้นไม้อะไรเนี่ยได้เลยนะครับ ที่นี่ นะครับผมผมขอพาดูย้อนกลับไปนะครับ เห็นไหมฮะ ของเราจะต่ำกว่าถนนนิดหน่อยแต่ว่าปรับถมได้ปรับถมนี่สวยเลยนะครับ อันนี้อย่างที่บอกอันนี้เขามี มีเลี้ยงวัวนะข้างๆแปลงเรานะครับ แต่ก็ เท่าที่ผมสัมผัสตอนนี้ไม่มีกลิ่นนะครับ ไม่มีกลิ่นด้วยเพราะว่าเขาไม่ได้เลี้ยงเยอะขนาดนั้นนะครับ เลี้ยงแบบเป็นชาวบ้านนะครับ พาเดินไปดูเรื่อยๆนะครับ
ละแวกแถวนี้ก็จะเป็นทั้ง ชาวบ้านที่ทำการเกษตรนะครับ แล้วก็มีทั้งทำธุรกิจค้าขายเพราะว่าของเราเนี่ยเห็นไหมครับเส้นโน้นที่เราเห็นอยู่นะครับตรงที่เราเห็นมีเสาไฟฟ้าแรงสูงอะไรพวกนั้นนะครับไอเสาสัญญาณผู้ผิดเสาสัญญาณนะครับแล้วก็มีสายไฟนั้นคือถนนเส้นหลักนะครับ ตรงนั้นเนี่ยก็จะมีบ้านเรือนมีร้านค้ามีธุรกิจอะไรเยอะขึ้นเยอะมากเลยครับตรงนั้นของเราตรงนี้แยกออกมาอีกประมาณแค่ห้าร้อยเมตร มาเพิ่มเติมตรงนี้เนี่ยก็ยังถือว่าอยู่ในเขตของชุมชนอยู่นะครับ อ่ะมาดูฮะมาดูอันนี้คือตรงช่วง ปลายๆแล้วนะครับผม
นี่ครับผมพาเดินมาดู บรรยากาศของหลังแปลงเราครับ ของเรานะครับ รอบๆนี่ก็จะมีเพื่อนบ้านฝั่งนี้ก็มีนะฮะมีเพื่อนบ้านเหมือนกันครับเพื่อนบ้านอีกหลายหลังคาเรือนเหมือนกันครับ สำหรับแปลงนี้นะครับ รูปแปลงเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมเกือบจะจัตุรัสเลยครับ โดยที่ด้านหน้านะครับ มีความกว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าเมตรครับส่วนความลึกนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเมตรครับ แปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จครับ เนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยเก้าไร่ราคาเพียงแค่ไร่ละ สี่แสนสามหมื่น บาทเท่านั้นครับ อ่าแล้วตอนนี้นะครับเราก็เดินกันมาถึง บริเวณช่วงท้ายแปลงนะครับ อันนี้คือท้ายแปลงเรา เอาไงดีจะจะเดินต่อไหมฮะ จะเดินต่อไปไปจนถึงหมุดนู้นไหมหรือว่า พอเห็นละอ่ะต้นมะต้นสะเดานะครับ ตรงนู้นอันนั้นคือหมุดตัวหลังตัวท้ายของเรานะครับ ขอไม่เดินไปแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะนานเกินไปนะครับ ก็หมุดตัวนี้เป็นหมุดท้ายนะครับ แล้วก็วิ่งตรงไปจนถึงหมุดตัวแรกที่ผมพาไปดูนะครับ แล้วก็จะไปถึงหมุดฝั่งนี้อ่าประมาณต้นสะเดาต้นนี้นะครับ แล้วก็ตีย้อนหลังมาที่หมุด ด้านนี้ครับ อันเนี้ยก็เป็นแปลงของเราแล้วนะครับ เนื้อที่ทั้งหมด เก้า ไร่อย่างที่บอกไปครับ แล้วก็เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จย้ำนะครับโฉนดครุฑแดงนสสี่จ อยู่ใกล้กับตัว ชุมชนนะครับ อยู่ใกล้กับวัดโรงเรียน นะครับห่างเพียงแค่ประมาณ ห้าร้อย เมตร เท่านั้นเองนะครับ แถวนี้ก็ชุมชนใหญ่ด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากให้ลองนัดเข้ามาชมกันครับ แต่แปลงนี้ผมบอกเลยว่า เป็นแปลงที่สวยที่สุดย้ำนะครับ ตั้งแต่ผมรีวิวในเขตของตำบลเขาขลุงมาเลยนะครับ แปลงนี้ ด้านหน้าถนนทางหลวงแบบนี้ครับ แล้วก็มีความกว้างเนี่ยราวๆหนึ่งร้อยห้าเมตรกันเลยทีเดียว แล้วก็อยู่ในเขตชุมชน สามารถเปิดเป็นร้านค้าร้านอาหารได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครที่มีกิจการนะครับ เปิดเป็นธุรกิจก็สามารถทำได้ครับ แล้วก็แปลงนี้ซื้อเก็บเอาไว้ ก็สามารถทำกำไรได้ในอนาคตด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจในที่ดินสวยๆแปลงนี้สามารถติดต่อกับเบอร์ทีมงานนะครับ ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับวันนี้นะครับ ผมและทีมงานทำเลดีทุกคนนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ